ดูดวงรายวัน สิบสอง ราศีประจำวันที่ สาม เดือนมิถุนายน สองห้าหกหก ท่านที่เกิดราศีมังกร วันนี้คุณตั้งใจที่จะทำอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จดังใจปรารถนา ด้านการเงินยังมีความสภาพคล่องดี และมีรายจ่ายเพียบ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว เป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกันพูดคุยกันดีและให้การสนับสนุนกันดี ท่านใดที่ทำการค้าหรือเจรจาค้าขายหรือเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีๆ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกุม วันนี้หากท่านใดที่ต้องเดินทางควรระมัดระวัง และมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเสียเงิน ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว อาจจะเสียความรู้สึกหรือรู้สึกผิดหวังบ้าง ท่านใดที่เป็นโสด คนที่เข้ามาคุณควรจะเช็คดูให้ดีๆว่าเขามีเจ้าของหรือเปล่า ดูดวงท่านที่เกิดราศีมีน วันนี้คุณจะสามารถจัดการทุกอย่างได้ดีราบรื่นดี ลูกและบริวารเชื่อฟังดี และทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ด้านการเงินคุณยังมีเงินเข้ามาใช้จ่ายสะพัดดี ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ระมัดระวังมือที่สามเข้ามาแทรกกลาง สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจและเป็นเด็กกว่า หรือเป็นรักแรกพบ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องฟันหรือแขนขา และเส้นประสาทต่างๆ ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมษ วันนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกล ก็จะประสบความสำเร็จและราบรื่นดีมากค่ะ ถ้าหากท่านใดที่ไม่ได้เดินทางไปไหน คุณก็จะเคลียร์ของเก่า หรือเคลียร์ปัญหาเก่าๆที่ค้างคาให้สำเร็จ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกัน หรือกลับมาพูดคุยกันดีๆ สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจและมีโอกาสที่จะพบคนรักเก่า ด้านการเงินคุณยังมีสภาพคล่องตัวดี ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤษภ การเงินของคุณยังมีความคล่องตัวดี และคุณมีโอกาสที่จะหารายได้เข้ามา ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องมือที่สาม ส่วนคนโสดก็ดูให้ดีๆ คนที่เข้ามามีเจ้าของหรือเปล่า ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมถุน วันนี้คุณมีโอกาสที่จะนั่งทบทวนเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาว่ามันถูกหรือมันผิด หรือบางท่านก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องรายรับรายจ่าย หรือกำลังมองหาช่องทางใหม่ๆ เพื่อหารายได้เพิ่มเติม สำหรับด้านความรักคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ยังเป็นช่วงเวลาที่ให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันปรึกษาหารือกันได้สำหรับคนโสดหรือคนที่พบรักทางด้านออนไลน์ควรระมัดระวังให้ดี และช่วงนี้ควรระมัดระวังและดูแลสุขภาพตัวเองไปจนกว่าจะสิ้นเดือน ดูดวงท่านที่เกิดราศีกรกฎ ท่านใดที่ต้องเดินทางถือว่าประสบความสำเร็จดีและราบรื่นดี หากท่านใดที่รอฟังข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานก็มีโอกาสได้รับข่าวดีนั้นๆ ด้านการเงินคุณยังมีเงินไว้ใช้จ่าย ด้านความรักคุณก็จะรู้สึกสบายใจมากขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีความตึงเครียด ดูดวงท่านที่เกิดราศีสิงห์ วันนี้หากท่านใดที่ต้องเดินทางไกลก็ควรระมัดระวังด้วย หรือบางท่านอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็พักผ่อนให้สบายใจ ด้านความรักช่วงนี้ไม่ค่อยดีค่ะ ด้านการเงินมีรายจ่ายเยอะ และช่วงนี้คุณจะมีเหตุการณ์ขึ้นกับตัวคุณแบบแปลกๆ อย่างเช่น สิ่งที่คุณคิดว่ามันจะได้มันกลับกลายเป็นไม่ได้ หรือสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่ได้ มันก็จะกลับกลายเป็นได้ ทุกอย่างมันจะมีการพลิกเปลี่ยนเสมอ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกัน วันนี้คุณเดินทางไปทางไหนมาไหนควรระมัดระวัง ส่วนด้านการเงินคุณยังมีรายได้เข้ามา แต่ว่ารายจ่ายก็เยอะมากด้วยเช่นกัน และจะมีคนที่มารบกวนคุณขอความช่วยเหลือจากคุณ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว อาจจะเป็นช่วงเวลาที่รื้อฟื้นความสัมพันธ์ ให้ดีขึ้น และท่านใดที่เป็นโสดมีโอกาสที่จะได้หวนคืนกลับไปพบกับคนเดิมๆ หรือท่านใดที่มีเพื่อน เพื่อนคุณอาจจะคิดมากกว่าเพื่อน ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน หรือช่วงนี้ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวกับคนทรงเจ้า หรือควรจะฝึกจิตให้มันมีความมั่นคงอย่าปล่อยให้จิตใจล่องลอย ดูดวงท่านที่เกิดราศีตุล วันนี้คุณจะมีเรื่องที่ต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างให้ประสบความสำเร็จ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกัน ให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันดี แต่มาพร้อมกับปัญหาอุปสรรคหรือมีความโต้เถียงกันบ้าง ท่านใดที่เป็นโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจเป็นคนที่อายุเยอะกว่า หรือเป็นคนที่มีภาระผูกพัน ดูดวงท่านที่เกิดราศีพิจิก วันนี้คุณจะมีความเป็นตัวของตัวคุณเองสูง หากคุณจะทำอะไรคุณก็มีความตั้งอกตั้งใจทำให้มันสำเร็จลุล่วง และการเดินทางก็ปลอดภัยดี เรื่องรายได้คุณยังมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองเข้ามา แต่ว่ารายจ่ายคุณเยอะมาก คุณก็วางแผนชีวิตให้ดีๆ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว หากก่อนหน้านี้คุณมีความไม่เข้าใจหรือคู่ของคุณเจ็บป่วย ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนโสดก็ให้รักตัวเองให้มากๆ และทบทวนเรื่องเก่าๆ หากใครไม่ดีก็ไม่ควรจะไปสนใจ ดูดวงท่านที่เกิดราศีธนู วันนี้การเดินทางไปไหนมาไหนควรระมัดระวัง หรือบางท่านอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้ามาจากการทำงาน ก็ควรจะพักผ่อนเก็บตัวอยู่บ้านนะคะ ส่วนด้านการเงินคุณยังมีรายได้เข้ามา หรือบางท่านก็มีโอกาสที่จะหาเงินได้มากกว่าปัจจุบัน แต่ว่ามันอาจจะสูญเสียโอกาสไป ด้านความรักช่วงนี้ความรักไม่ค่อยดีนะคะ ถ้ามีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน ท่านใดที่เป็นโสดก็แนะนำว่าโสดไปก่อน อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ด้านสุขภาพควรดูแลตัวเองและระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคปัจจุบันทันด่วน เช่นหัวใจหรือเกี่ยวกับเรื่องความดันและระบบเลือดต่างๆ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัด และนี่คือการดูดวง สิบสอง ราศีเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น การดูดวงควรประกอบด้วยวันเดือนปีเกิด จึงจะมีความแม่นยำสูง การดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ยังไงคุณก็ต้องดำเนินชีวิตกันต่อไปด้วยสติและปัญญาและความรอบคอบ หากดวงดีก็นับว่าโชคดีไป หากดวงไม่ดีก็ควรระมัดระวังและใช้ความพยายามสูงขึ้น หากท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการจะดูดวงให้ติดต่ออาจารย์ได้ค่ะ